สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาดูว่าวันนี้ผมส่งพระอะไรบ้างนะ นี่ครับมีทั้งรายการเล่นแค่ชอบนะครับรับผิดชอบตัวเองและก็ รายการพระแท้ถาดแดงนะลูกค้าผมชอบมากนะครับทั้ง2รายการนะหลายท่านก็บางทีก็ชอบแบบวัดดวงวัดตาวัดใจขอเพียงส่งองค์ที่แคปมาให้เท่านั้นพอก็มีนะครับแต่ว่าบางท่านก็ชอบพระที่ผมดูขาดดูแท้แล้วก็เอาไปขึ้นช่วงพระแท้ถาดแดงก็มีหลากหลายนะลูกค้าผมนะหากท่านชื่นชอบสไตล์ไหนก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับตามกติกาทุกอย่างนะครับพระที่ท่านปิดมาโอนมาแล้วนะครับผมกำลังเตรียมจัดส่งนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่ท่านนี้ก็เป็นลูกค้าใหม่นะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าประเภทเครื่องรางเนาะผมก็ไม่ได้รับผิดชอบใครอยู่แล้วเนาะเครื่องรางขอเพียงว่าส่งนะครับองค์จริงๆไปให้นะครับท่านผู้ชมนะผมก็ไม่ทราบที่ไม่รู้ว่าแกะมาจากอะไรเหมือนกันนะยังไงนะท่านผู้ชมนะ เขาเรียกว่าเล่นแค่ชอบรับผิดชอบตัวเองนะแบบนี้ก็นะครับพี่ชายท่านนี้ก็นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามว่านะครับองค์นี้นะครับรายการนี้ยังอยู่ไหมนะครับแคปภาพมานะครับ สุดท้ายผมก็บอกว่ายังอยู่ครับพี่นะครับแล้วก็เขาถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับและผมก็ได้แจ้งไปนะครับท่านผู้ชมนะ ก็มีการคุยกัน 2-3 คำก็จบแล้วก็พี่เขาโอนตังเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับแบบนี้ผมไม่รับประกันนะครับแบบนี้คือการซื้อขายแบบเล่นแค่ชอบรับผิดชอบตัวเองครับนี่คือนะครับ เขาเรียกว่าพระเครื่องประเภทเครื่องรางเนาะท่านผู้ชมเนาะประเภทเครื่องรางแบบนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะท่านผู้ชมไปอยู่ที่เพชรบุรีแล้วนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะเดี๋ยวผมขอดูอีกรอบหนึ่งว่าตรงปกหรือไม่ครับโอเคครับไม่พลาดนะผมจะเรียงไว้แบบนี้ไม่งั้นพลาดนะท่านผู้ชมนะผมจะให้ทำงานแบบ 100% ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นทางที่ผมถนัดเลยนะครับนี่แบบนี้ขึ้นช่วงพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะครับตอนนี้ก็เวลาก็นะครับเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ 18:30 น.โดยประมาณนะครับผมยังมีเวลาอีกนิดหนึ่งในการอัดคลิปนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเจริญพรหลังยันเกาะเพชรนะครับแบบนี้เลยเป็นเหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับเป็นพระผิวหิ่งๆนะครับสภาพแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับ อัดใต้นะครับแสงนีออนนะท่านผู้ชมดูข้างนอกเมื่อตื้อๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับแบบนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับกับพื้นที่นะครับนี่ครับ จุดจ่ายตังค์ที่ผมเคยบอกเสมอเห็นไหมครับนี่ขนาดซื้อคนละวันวอเวลานอเห็นไหมครับบริเวณหูเหรียญเนี่ยจะมีร่องลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าแบบนี้นี่โอ้โหแท้ดูง่ายเลยท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็นะครับไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เขาทำเก๊ออกมาหลายบล็อกนะท่านผู้ชมนะครับพยายามเช่ากับคนที่เขาดูเป็นนะท่านผู้ชมนะตัวเลขที่ผมให้ไปก็เบาหวิวเลยท่านนี้เป็นลูกค้าใหม่เหมือนกันนะครับ ท่านแรกที่วัดดวงมาก็เป็นลูกค้าใหม่นะครับแต่ว่าโอนเร็วนะโอนเร็วนะครับปิดแล้วโอนเลยนะครับท่านนี้ก็เหมือนกันผมกำลังขับรถกลับจากสนามพระครับปิดแล้วก็โอนเลยนะเป็นลูกค้าใหม่นะครับ ส่วนท่านนี้เป็นลูกค้าประจำผมนะครับแบบนี้ก็เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ไต้ฮงกงนะครับแบบนี้นะครับ ไปอยู่ที่นะครับ น่าจะจังหวัดปทุมธานีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแบบนี้ประหลอดท่วมเลยนะครับจมูกดีมากนะครับท่านผู้ชมจมูกสุดบล็อกเลยนะครับแบบนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับมาตรฐานสากลนิยมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับนี่ครับ นี่นักสะสมนักเล่นเซียนนี่ไล่เก็บกันเยอะนะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายนะครับและก็มาตรฐานสากลนิยมนะครับแบบนี้มีประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมครับขอบตัดนี่ถ้าเป็นกลางวันนี่แดงแป๊ดเลยไม่ได้ใช้นะครับท่านผู้ชมถ้าขอบตัดลักษณะนี้คือเป็นพระที่ไม่ได้ใช้นะแสงจะไม่พอภาพผมจะไม่ชัดนะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับรายการนี้ก็ไปอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะปิดมาแล้วก็โอนเข้ามาเลยนะครับผมจะให้สิทธิ์ท่านที่ปิดแล้วโอนเท่านั้นนะครับโอเคครับไม่พลาดนะส่วนรายการนี้โอ้โหรายการนี้เป็นพระคุณภาพเลยครับ เหรียญนี้นี่เป็นเหรียญหายากนะ ส่วนตัวผมก็เพิ่งได้เหรียญแรกนะครับพอดีผมมือเล็กๆครับเช่าเข้ามาแล้วก็พูดง่ายๆว่านะครับถ้ามีลูกค้าติดต่อเข้ามาผมก็ออกเลยนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็สวยงามมากนะเขาเรียกว่านะครับนี่เหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ รุ่นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกว่ารุ่นมงคลจักรวาลนะท่านผู้ชมนะ นี่โอ้โหครับสวยงามเหลือเกินครับเป็นลักษณะเนื้อทองแดงนะครับ ลักษณะทองแดงลมมันปูเดิมๆนะครับเป็นพระไม่ได้ใช้เลยถ้าเป็นกลางวันนี่สวยมากนะ เวลาไปเจอแสงธรรมชาตินะครับแต่นี่ก็คือเวลา 18:30 น.แล้วเป็นพระดูง่ายนะครับนี่ถ้าเหรียญแบบนี้คือเป็นเหรียญผิวเบสิกเลยนะครับผิวเหรียญแท้เบสิกสายหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกเหรียญมงคลจักรวาลไม่มีราคากลางนะครับผมบอกให้นะแบบนี้หายากนะ ช่วงก่อนนี้ก็น่าจะหลายตังค์นะครับนี่ก่อนนี้ก็ต้องกะเกณฑ์นะท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็ไปอยู่ที่ลูกค้าประจำผมไปอยู่ที่จังหวัดระยองแล้วนะท่านผู้ชมนะครับปิดแล้วก็โอนเข้ามาเลยนะครับแบบนี้เลยผมก็ให้สิทธิ์เต็มที่นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมรักษาเครดิตดีมากนะครับส่วนรายการนี้ก็พี่ท่านนี้ก็ปิดมาหลายวันแล้วผมยังจำได้เลยนะครับวันที่ฝนตกลงมาอย่างหนักผมหนีไม่ทันวันนั้นนะครับผมอยู่ที่สนามพระนะครับ พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับถ้ากลับไปส่งพระไม่ทันก็ ไปส่งวันพุธก็ได้พี่จะกลับบ้านวันพุธนะครับนี่คือลูกค้าประจำผมนะครับมีความเมตตาผมนะท่านผู้ชมนะก็ปิดพระเหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยไปเห็นไหมครับ ลูกค้านักสะสมนักเล่นหรือว่านะครับพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการเนี่ยชอบมากนะท่านผู้ชมนะครับน่าจะเกิดนะจากพุทธคุณแล้วก็ความเก่งของหลวงปู่นะครับซึ่งมีความเมตตาเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์แล้วก็นะครับคนที่เคารพศรัทธาท่านเป็นอย่างสูงนะครับแบบนี้นะครับถือเป็นเหรียญรุ่นแรกหลังพระแม่โพธิ์ศพนะครับแบบนี้เลยหายากมากนะครับท่านผู้ชมนะครับหนาๆหน่อยนะรุ่นนี้นะครับแบบนี้แท้เขาเรียกว่าแท้ตาเปล่านะครับไม่ต้องส่องนะแบบนี้แท้ตาเปล่าเลยนะครับทองแดงรมดำนะครับ ถือว่าอยู่ในเล่มหลักมาตรฐานสากลนิยมนะครับแบบนี้เลยนะครับ พี่ท่านนี้ก็เหมือนกับผมก็พี่ครับผมอยู่ที่สนามพระนะครับวันที่ฝนตกหนักๆนะไม่เป็นไรก็บอกเดี๋ยวค่อยส่งมาวันพุธแต่ว่าวันนี้ผมมาส่งพระ คือส่งหลายรายการนะ เป็นเหตุให้ผมต้องส่งไปพร้อมกันเนาะท่านผู้ชมนะได้ จะได้เสียค่าน้ำมันรถมารอบเดียวนะครับ เพราะผมเน้นผ้าหลักร้อยอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะเวลามาส่งก็ต้องส่งประมาณ รายการนี้เป็นรายการที่ซื้อขายกันแบบวัดดวงนะผมไม่ได้รับประกันนะครับแบบนี้จะเป็นผ้าที่ผมดูไม่ขาดนะครับพี่ท่านนี้ก็นะครับพี่ชายท่านนี้เป็นลูกค้าประจำนะก็วัดดวงเหมือนกันท่านผู้ชมนะแบบนี้เลยนะครับ นี่หลวงพ่อเงินนะครับเป็นสไตล์ผ้าหล่อนะครับผิวหิ่งๆนะครับพี่เขาเห็นอยู่ในภาพนะครับก็แคปมานะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้เลยก็ไปอยู่ที่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับแบบนี้ไปอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับแบบนี้นะครับไปอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับแบบนี้นะครับไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับส่วนแบบนี้นะครับไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ว่าท่านจะมาเช่าพระช่วงครับพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชหรือว่าช่วงนะครับเครื่องรางเล่นแค่ชอบหรือว่าพระสมเด็จไม่รับประกันรับรองว่าผมส่งตรงปก 100% ขอให้ท่านทำตามกติกานะครับถ้าใครมาเช่าพระหรือว่าเช่าเครื่องรางช่วงนะครับ เล่นแค่ชอบรับผิดชอบตัวเองเนี่ยคือผมไม่ได้รับประกันนะครับ คือผมไม่ได้รับประกันสักชิ้นเลยนะเครื่องรางเพราะผมดูไม่ขาดไม่เป็นขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะครับก็มีนับมีน็อกกันเรื่อยแหละครับผมส่งจริงนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านท่วมมิดจริงดีนะท่านผู้ชมนะลูกค้ามีความสุขผมก็มีความสุขนะครับลูกค้าโอนเร็วผมก็มาส่งเร็วนะวันนี้ 18:30 น.แล้วผมยังไม่ถึงบ้านเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมอยากให้พี่ๆได้พระเร็วนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับก็ตามกติกานะครับผมไม่มีการส่งภาพเพิ่มเติมมาให้ท่านไหนนะแบบนี้ผมไม่ถ่ายรูปเลยนะแบบนี้นะครับพี่ท่านนี้ก็ได้สิทธิ์ไปเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าเขาโอนจ่ายเรียบร้อยแล้วให้เขาไปถ่ายเอาเองเนาะก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับอยากได้ลักษณะแบบไหนผมจัดให้หมดนะมีหมดทั้งวัดดวงวัดตาวัดใจและช่วงพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมไปส่งพระก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ